ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนโหลด gg นะครับ เวอร์ชั่นล่าสุดนะครับ ไม่เด้งโปรนะครับ เกม Car Parking ก็สิ่งที่ท่านผู้ชมต้องทำนะครับ คือดาวน์โหลด ตัวเกม แล้วก็แอปตัวนี้ครับ โหลดได้ที่ Play Store เลยนะครับ แล้วก็ผมจะทิ้งลิงก์เอ่มตัว gg นะครับ ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ ตัวอย่างนะครับ ผมเคยทำไว้หนึ่งคลิปนะครับ คือตัวนี้นะครับ ก็เป็นตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะทิ้งไว้ให้ใหม่นะครับ แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็กดดาวน์โหลดเลยนะครับ ต่อมาครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่แอปนี้นะครับ แซด เอ เข้าไปที่ดาวน์โหลดนะครับ นี่ครับ เราจะได้ตัวนี้มาถ้าเราโหลดเสร็จ เราทำการกดค้างนะครับ กด Compress to zip นะครับ คือแตกไฟล์นะครับ ก็เมื่อเราแตกไฟล์เสร็จแล้ว เราจะได้ตัวนี้มานะครับ กดค้างครับ ไม่ให้กดค้างครับ กดทีหนึ่งครับ กดปุ๊บ กดที่ view นะครับ กดเข้าไปครับ สองที นี่ครับ สิ่งที่เราต้องดาวน์โหลดคือ สาม ตัวนี้นะครับ ก็กดดาวน์โหลดอันแรกเลยครับ เกม Guardian Install ครับ ติดตั้งครับ ให้ท่านผู้ชมทำการติดตั้งทั้งสามตัวเลยนะครับ กดเสร็จสิ้นครับ ติดตั้งตัวต่อไปเลยครับ ท่านผู้ชมอย่ากดสคริปต์หรือกดข้ามนะครับ ไม่งั้นท่านผู้ชมอาจจะลืมพลาดบางอย่างไป รอสักครู่ครับกดเสร็จสิ้นครับ ตัวสุดท้ายครับ ก็จะมีทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ให้ติดตั้ง กดเสร็จสิ้นครับ เมื่อเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อย เราจะได้ทั้งหมดนี่มาครับ สี่ ตัว เริ่มแรกนะครับ ให้ท่านผู้ชมครับ เข้าไปที่แอปโคนนะครับ กด Agree and Continue นะครับ กดเข้าไปครับ ดำเนินการต่อครับ ตัวนี้ให้ท่านผู้ชมกดอนุญาตนะครับ รอสักครู่ครับ กดเริ่มครับ ก็เมื่อเราเข้ามาแล้วให้เราเพิ่มแอปไปสองตัวก่อนนะครับ ผมก็จะเพิ่ม Facebook กับ Message ไปก่อนนะครับ กดยอมรับครับ เมื่อเราแอดเข้ามาเสร็จแล้วกดออกนะครับ เราเข้ามาที่ตัวนี้นะครับ มันจะเป็น เอช ดับเบิลยู นะครับ ไม่ใช่ เอส ดับเบิลยู นะครับ กดเข้าไปเลยครับ กด หกสิบสี่ บิต ท่านผู้ชมต้องรู้บิตของโทรศัพท์ท่านผู้ชมครับ แต่ส่วนมากถ้าเป็นโทรศัพท์ใหม่ๆก็จะเป็น หกสิบสี่ บิตนะครับ ก็รอสักครู่นะ กดตั้งค่าครับ กดอนุญาตครับ ติดตั้งครับ เมื่อท่านผู้ชมติดตั้งนะครับ กดตกลงนะครับ กดตกลงครับ กดเข้าแอปโคนครับ กดเพิ่มแอปครับ กดแอปสองนี้เพิ่มเข้ามานะครับ ถ้าท่านผู้ชมสะดวกลบก็ลบออกไปเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้แอปโคน Facebook กับ Message แล้วก็กดเข้าไปที่แอป gg เลยครับ อันนี้กดตกลงนะครับ กดตกลงครับ กดตกลงครับ กดอนุญาตให้ใช้สิทธิ์ครับ กดออก กดเริ่มใหม่นะครับ มันก็จะรีเซ็ต กดเข้าไปที่แอป gg ใหม่ครับ รอสักครู่ครับ กดตกลงนะครับ นี่ไม่ต้องกดดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาเวอร์ชันใหม่มาลงให้ครับ แต่เวอร์ชันนี้ก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ กดเริ่มครับ นี่ครับ เราก็จะได้แอป gg มาแล้วนะครับ เรามาดูที่เข้าไปดูกันในเกมเลยนะครับ นี่นะครับ ขอปรับภาพแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ จะไปลองทำกันเลยนะครับ นี่ครับ เครื่องก็เดิมๆเลยนะครับ จะมาสอนใช้วิธีเบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นนะครับ ให้ท่านผู้ชมดู เอช พี กับตัวหลัง เอช พี แล้วก็ เอ็น เอ็ม ตัวหลัง เอ็ม ของรถท่านผู้ชมที่จะทำนะครับ ของผมก็จะเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เอช พี ห้าพันห้าร้อย สองร้อยหกสิบ เอ็น เอ็ม หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ อย่างแรกกดเข้าแอป gg นะครับ ก็สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เอ้ยโหลดแอปเข้ามาใหม่นะครับ มันจะเด้งอย่างนี้นะครับ กดเข้าที่เกมครับ Car Parking มันต้องให้เลือกนะครับ ส่วนถ้าเราจะทำบั๊กรถนะครับ ให้กดมาที่สามขีดบนครับ เลือกหน่วยความจำนะครับ ปิดไอสีเขียวให้หมดเลยนะครับ ติ๊กออก เราจะมาใช้ตัวชมพูกับตัวม่วงนี้นะครับ กดบันทึกนะครับ มาดูตัวแรกกันเลยนะครับ ของผมจะเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย เอ้ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า พี นะครับ คือตัวแรกที่เราจะค้นหานะครับ ก็ค้นหากดรูปแว่นขยายนะครับ พิมพ์ครับ หนึ่งเจ็ดห้า นะครับ กดตัวนี้ครับ เลือกเป็นตัวนี้นะครับ สีแดง กดการค้นหาใหม่ แล้วก็จะเปลี่ยน เรากด ที่ตัวรูปดินสอนะครับ ไม่ใช่กดแว่นขยายนะกดแว่นขยายคือเราจะต้องทำการใหม่นะครับ กดที่รูปดินสอครับ เมื่อเราค้นหาค่าเสร็จแล้ว แล้วก็เปลี่ยนเป็น step สี่หนึ่งสี่นะครับ เป็น step bug นะครับ กดใช่นะครับ ต่อมาครับ นี่ครับ หลัง เอช พี จะเป็น ห้าพันห้าร้อย นะครับ ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งไปกดอะไรนะครับ เราจะต้องทำแอป gg ให้เสร็จก่อน ก็กดค้นหาครับ ห้าพันห้าร้อย กดการค้นหาใหม่ครับ กดรูปดินสอครับ เปลี่ยนเป็น step ตามผมเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ กดใช่ ตัวต่อไปครับ สองหกศูนย์ นะครับ ก็เป็นครับ สองหกศูนย์ กดการค้นหาใหม่นะครับ กดรูปดินสอเปลี่ยนเป็น หนึ่งสองห้าศูนย์ นะครับ ตัวสุดท้ายครับ พันสี่ นะครับ ค้นหา หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ กดการค้นหา กดรูปดินสอเปลี่ยนเป็น หนึ่งสองห้าศูนย์ นะครับ กดใช่ เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับให้ท่านผู้ชมดูตรงนี้ แล้วก็กด รีเซ็ต สองทีนะครับ หนึ่ง สอง นี่ครับ ใช้ได้ปกตินะครับ ก็ พวกเทอร์โบอย่าไปหาซื้อนะครับ ซื้อได้แค่ยาง แล้วก็ตัวเบรก ชิปเกียร์ก็ซื้อได้นะครับ แต่อย่าไปซื้อของที่มันบวก เอช พี เห็นไหมครับ อย่าไปซื้อนะครับ เครื่องก็อย่าไปทำอะไรนะครับ เราทำสเต็ปนี้ได้แล้ว นี่ครับ ส่วนช่วงล่างสำหรับรถบัสนะครับ ผมก็จะตั้ง ไว้ประมาณนี้นะครับ อัน อัน อันที่สองนะครับ ปรับให้สุดเลยครับ ตัวนี้ก็ปรับลงมา ช่วงล่างไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับ เพิ่งโหลดมาใหม่นะครับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์มาเลย นี่ครับก็จะเป็น ไม่เด้งโปรนะครับ คนเล่น สามพัน บวกนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ ขออภัยครับ ลืมลืม แตะจูนเกียร์ครับ เข้ามาที่จูนเกียร์ก่อนครับ อันแรกนะครับ ปรับให้เป็นห้านะครับ ส่วนอันแรกนะครับ เราจะปรับไว้ที่ศูนย์นะครับ ส่วนเกียร์สองครับ เราจะปรับเป็นที่สิบห้าครับ ส่วนเกียร์สามครับ ปรับไปที่สามจุดห้านะครับ สี่หกเจ็ดก็ปล่อยไปครับ เกียร์แรกนะครับ จะเป็นเกียร์หยุดนะครับ เวลามันบั๊ก เกียร์สองจะเป็นเกียร์ที่ขี่เรื่อยๆนะครับ เกียร์สามก็จะเป็นเกียร์แข็งนะครับ ไปดูกันเลยครับ เลือกเป็นสนามเรซซิ่งนะครับ นี่นะครับ ก็ดูว่าคนเล่นเยอะๆเลยนะครับ ขอปรับภาพเป็นหนึ่งนะครับ คือโทรศัพท์ของผมมันไม่ค่อยแรง นี่ครับ เป็นไงครับ เกียร์หนึ่งครับจะเป็นเกียร์หยุดตอนมันบั๊กนะครับ เกียร์สองจะเป็นเกียร์วิ่งปกตินะครับ ไว้เดิน ขอหาคนแข่งนะครับ รอสักครู่นะครับ อย่าไปเผลอกดเกียร์สามในเลนปกตินะครับ รถพุ่งเลยนะครับ นี่ครับ รถถ้ามันบั๊กมันจะบั๊กไม่นานนะครับ แล้วก็มาหาคนแข่งเลยนะครับ กระตุกนะครับ รอสักครู่นะครับ รอสักครู่นะครับ นี่ครับ เราจะมาดูเวลากันนะครับ กดทีเดียวนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเกียร์สามนะครับ ขออภัยครับ ลืมเปลี่ยนเป็นวิ่งสี่ล้อนะครับ ต้อง เอาใหม่ครับ รอรอ เขินไปทีนะครับ ขออภัยเมื่อกี้ลืมวิ่งเปลี่ยนเป็นสี่ล้อนะครับ ท่านผู้ชมอย่าลืมเปลี่ยนเป็นสี่ล้อนะครับ เปลี่ยนเป็นเกียร์สามครับ กดหนึ่งทีนะครับ เร็วครับ นี่ครับ เขินไปทีครับเมื่อกี้ ลืมเปลี่ยนล้อฟรีเลย นี่ครับ ได้เวลา สี่จุดเจ็ดศูนย์ นะครับ ก็สำหรับ คลิป วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอ ขอบคุณ